พร้อมกินแล้วจ้าไก่ต้มขมิ้น เดี๋ยวน้ำขมิ้นก็ออก ไก่ก็จะสีเหลืองนวลโอ้โอ้ร้อน ต้ม ไฟอ่อนๆไปก่อน ให้ขมิ้นสุก พร้อมกินแล้วจ้าไก่ต้มขมิ้นจ้าไก่บ้านต้มขมิ้นนั่นแหละ สีขมิ้นยังไม่ออกดีเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มเนื้อ น้ำเริ่มสีสวยแล้ว ชิมได้ โอ้ยแสบ คล่องคอหายหวัด พอ พอแล้วใส่ขมิ้นลงไปได้แล้ว ใส่ขมิ้นแล้วจ้า ถ้ามันไม่เหลืองพอไม่หอมพอเราก็พร้อมจะใส่เธออีกนะ ขอชิมหน่อยเซ่ ไก่ต้มขมิ้น ขอชิมเธอหน่อย รอน้ำขมิ้นออกสีหน่อย อืม สดได้คล่องคอดีเกิน น่าว่าขมิ้นจะน้อยไปนะ เดี๋ยวจะเติมขมิ้นให้เธออีกสักหน่อย เธอจะได้เหลือง สวยกว่านี้ ไก่ต้มขมิ้นเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวปอกเปลือกขมิ้นอันนั้นหน่อยใส่อีกสัก สองหัว แล้วเกลือก็คงจะน้อยไปนิดหรือเปล่า ถ้าใส่ชูรสคงจะอร่อยเนาะ ใส่เกลือแล้ว แซ่บๆไก่ต้มขมิ้น ต้มไก่ได้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราก็เริ่มช้อนไอ้ ฟอง ฟองไอ้นี่ออก เดี๋ยวเราค่อยใส่ พอใส่ขมิ้นแล้วเราจะไม่ พอพอเราใส่ขมิ้นแล้วเราจะไม่ช้อนฟองแล้ว รอช้อนฟองให้มันเกลี้ยงก่อน ฟองมันให้มันรวมตัวกันก่อน ไก่ก็ต้มง่ายขึ้นนะเป็นไก่สาว ไก่ไทยไก่บ้านนี่แหละแต่มันเป็นไก่สาว อืม อร่อย ที่ใส่แบบนี้เพราะคุณสามี ไม่กินหอมไม่กินกระเทียม ผักต้องใส่เป็นต้นๆ เดี๋ยวสักพักพอน้ำมันเดือดมากๆกว่านี้เราใส่ขมิ้น ช้อนฟอง ออกก่อน ต้มพอ ละอุสักหน่อยนึงก่อน ให้ไก่มัน เนื้อตึงๆค่อนข้างไปทางสุกมากๆก่อน ค่อยใส่ ขมิ้นต่อไปนะคะ แก้เจ็บคอ ไม่สบาย บุบขมิ้นเยอะเลยเนี่ย ขมิ้นด้วงด้วย ขมิ้นแบบแบบเป็นมืออ่ะเป็น สวยๆทางใต้ครับเขาเรียกขมิ้นด้วง ใส่แค่รสดีนิดหน่อยกับเกลือ อืมอร่อย ไก่ต้มขมิ้น น้ำ ตะไคร้ใบมะกรูด สำหรับต้มไก่บ้านพร้อมแล้ว ขมิ้นเราไว้ใส่ที่ไหนเราทุบขมิ้นแล้ว เราก็เริ่มหย่อนได้แหละ หย่อนขึนลงไป หล่อนแข้งหล่อนขามันลงไปมันต้มยากไอ้พวกเนี้ย ไม่ค่อยได้อยากกินเนื้อมันหรอกอยากกินน้ำซุปพอดีว่าไม่สบาย เจ๊เอื้อยบอสบายเด้อตั้งแต่สงครามเขมรเนี่ยกลับมาจากจีนนี่ไม่ไหวเลย อัพเซตเรื่องเขมรจนแบบ ไม่ได้ลงอะไรเลยช่วงนี้ เพราะบ้านเจ๊เอื้อยอยู่ศรีสะเกษ ก็เลยจะโซแซดหน่อยนึงอยู่ ไม่ใช่หน่อยละค่ะโซแซดมากๆจนตัวเองไม่สบายเลยแหละ จะกลับก็กลับไม่ได้ อยู่ก็ไม่สบายใจ น้ำซุปพร้อมนะ ขมิ้นเราทุบแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลัง ขอให้เนื้อไก่เขา ได้ ทำงานของเขาก่อน ดูเหมือนจะเปื่อยจะเปื่อยกันนะ ขมิ้นมีเยอะอยู่ถ้าไม่พอเราค่อยทุบใส่ใหม่ ขอให้ไก่เขาแบบ เนื้อตึงๆก่อนค่อยใส่ขมิ้น ไก่บ้านต้มขมิ้นจ้า เราทำไก่ไทยไก่บ้าน ต้มขมิ้น ได้ขมิ้นมาจากใต้ดิ เดี๋ยวทุบ ข่าตะไคร้เออมันจะต้องมีหัว หัวกระเทียมด้วยนะ มีหัวหอม หัวกระเทียม แล้วหัวขี้มิ้น นี่หัวขี้มิ้นเยอะอยู่เดี๋ยวเราค่อยบุบทีหลัง นะ หัวหอม ต้มใส่เกลือกับรสดีสักหน่อยนึง พร้อมแล้วค่ะ ไก่บ้านต้มขมิ้น เราจะทำไก่บ้านต้มขมิ้นกันนะคะ ตะไคร้ก็งามงาม ใส่แค่สี่หัวนี่ก็พอละมั้ง ทุกอย่างเราก็จะล้างมันซะก่อนเนาะ ล้างไปสักหน่อยแล้วล่ะ โอ้โห ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่มันเข้าไปเยอะๆยังมีอีกอันนี้ต้มเอาน้ำกลิ่นมันเอากลิ่นมันเนาะ ใส่ทั้งแง่งทั้งอันนี้มันนั่นแหละที่จริงเขาต้องให้ขยำขยำอย่างนี้มันจะออกกลิ่นไง เราก็เลือกขยำไว้ใส่ไก่ทีหลังแต่น้ำซุปเราจะต้องแบบ เจ้มโกนเจ้มโจนเจ้มโจน ขมิ้นก็จะแช่น้ำไว้ก่อน อันนี้ล้างถูไว้เยอะแล้วล่ะ งามงาม กระเทียมก็ใส่เป็นหัวไปเลย ตะไคร้ค่อยบุบ หัวหอมเดี๋ยวเราค่อยผ่าอีกที ไก่ต้มขมิ้นกันนะคะ